สวัสดีครับ คลิปที่ท่านเห็นอยู่นี้ครับเป็นคลิปของโรงเพาะต้นกล้าดาวเรืองเกษตรล่ำซำนะครับ เกษตรล่ำซำเมล็ดพันธุ์ดาวเรืองสายพันธุ์ดี ต้นกล้าสายพันธุ์ดีพร้อมคำแนะนำดีๆตลอดเส้นทางนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปต่อเนื่องนะครับเป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับมือใหม่ปลูกดาวเรืองอยาก ปลูกให้เป็นมืออาชีพนะครับดูจากแต่คลิปนี้จนคลิปสุดท้ายรับรองว่าท่านจะปลูกดาวเรืองได้เป็นเซียนเลย จากหน้าคลิปครับที่ผมให้ดูว่าเออเราได้ทำการกลบโคนนะครับ ด้วยเครื่องกลบโคนเลยเนื่องจากดินบริเวณที่ผมอยู่เนี่ยผมว่าดินมันค่อนข้างจะซุยนะครับเนื่องจากตอนที่เราเตรียมดินเนี่ยเราตีดินค่อนข้างจะจะจะหลายครั้งมาก ผมมีคลิปเตรียมดินอยู่นะครับท่านก็ลองไปค้นหาดู นะครับ ผมก็เลย ตอนแรกผมว่าจะใช้แรงงานคนมาค่อยๆมาค่อยๆค่อยๆขุดต้นที่มันยังไม่ค่อยใหญ่มาก แต่พอผมผ่านไปสองสามวันปรากฏว่าต้นมันโตเร็วมากเลยจากการที่เราได้รับน้ำฝนมานะครับ จากการที่ได้รับน้ำฝนมาทำให้ต้นเขาโตเร็วมากเลยแล้วผมก็เลยเอาน้องลองเอา รถพรวนดินมาพรวนดูว่าต้นมันล้มไหมปรากฏว่า เออผมให้ผมให้กินนิดๆครับผมให้กินดินแค่นิดเดียว คือรถพรวนดินนี่เราสามารถปรับผานเขาได้นะครับปรับผานเขาได้โดยบริเวณด้านหน้าจะมีที่ปุ่มปรับหรือถ้าท่านใช้รุ่นไหนก็เวลาไปซื้อก็ลองสอบถามวิธีการใช้กับเอ่อเจ้าของผลิตภัณฑ์ดูครับว่าต้นเนี่ยมันมันมันปรับได้แบบไหนนะครับ มันปรับได้แบบไหนบ้างส่วน ของผมนี่ตัดอยู่ด้านหน้าหมุนหมุนหมุนให้ เอ่อ ผ่านเขาลงต่ำเขาจะ ขุดดินเยอะถ้าผ่านเขาลงไม่ต่ำมากเขาจะขุดดินไม่เยอะนี่ผมก็เลยว่าต้นเรามันยังไม่ได้ถึงกับต้นใหญ่มากก็เลยทำให้ผ่านเขากินแค่นิดเดียวนะครับ อันนี้จากคลิปที่แล้วเจ็ดวันมาวันนี้ครับเป็นวันที่สิบนะครับพรุ่งนี้เช้าจะเป็นวันที่สิบเอ็ดแล้ว ผมมานี่ก็เป็นตอนเย็นแล้วนะครับนี่เริ่มมองเห็นดวงจันทร์แล้วครับประมาณ เวลานะเวลานี้ก็ เนี่ยครับ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีครับ ก็เลยมาเห็นทรงต้นโอ้โหผมไม่ได้ทำคลิปมาแค่สามวันเท่านั้นเองนะครับ ต้นจากคลิปที่แล้วกับคลิปนี้ต่างกันมากเลยนะครับวันนี้เป็นวันที่สอง เออมิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกพรุ่งนี้จะเป็นวันวิสาขบูชา นะครับ เอาละครับ จากอายุที่ เอ่อจากการพรวนดินของเรานะครับพอเราเพิ่มพรวนดินด้วยเครื่องพรวนดินหรือท่านไม่มีเครื่องพรวนดินหรือว่าต้นท่านทรงยังเล็กกว่าผมก็ใช้เป็นแรงงาน ก็ใช้เป็นแรงงานไปคืออย่างน้อยเราต้องกบโคน การกบโคนทำให้ต้นเขาใหญ่เร็วที่ผมบอกเนี่ยครับผมกบโคนครั้งนี้ครั้งที่สองครับ ครั้งแรกก็น้องเขาใช้เหมือนแรงงานคนแต่ว่าเราไม่ได้กบอะไรเยอะกบนิดๆหน่อยๆแต่มาวันนี้เรากบจริงจังเลยยิ่งกบโคนมากนี่ครับอันนี้คือเรากบเสร็จไปแล้วแต่ว่า ผมยังไม่ได้ว่าเอาดินเนี่ยพอเรากบโคนครับดินเขาจะมีความนุ่มแล้วก็ง่ายๆผมก็จะให้เด็กเนี่ยครับมาแต่งอีกสักนิดนึงนะครับแต่งเข้าไปลักษณะอย่างนี้ครับ ครับแต่งเข้าไปเนี่ยครับต้นเล็กต้นน้อยเราแต่งเข้าไป แต่งไปด้วยนะครับแล้วก็จับสายยางไปด้วยนะครับสายยางถ้าเขาถูกฝังกบดินแล้วก็เขย่าเขาเขย่าให้เขาขึ้นมา สังเกตว่าต้นที่ผมกบโคนเนี่ยก็คืออย่าไปสนใจว่ามันจะเป็นลักษณะว่าเอ้โดนใบเนี่ยครับใบเขาฝังอยู่ข้างล่างนี่ก็คือใบเลี้ยงเราก็ไม่ต้องไปสนใจเขามาก เราเอาส่วนประกอบส่วนใหญ่ครับเนี่ยครับ กบโคนให้มันได้ลักษณะอย่างนี้ครับ อีกสองวันผมคิดว่าต้นผมเนี่ยอายุแค่สิบสองวันสิบสามวันเนี่ยผมจะเด็ดยอดละ เดี๋ยวพอวิธีการเด็ดยอดเนี่ยผมจะมาชี้จุดเด็ดยอดให้ท่านดูอีกครั้งหนึ่งนะครับต้นค่อนข้างโตมากต้นที่สูงสุดๆจริงๆนี่เกินคืบแล้วครับ นี่คือคืบนี่นี่เรากบโคนไปแล้วนะครับ นี่คืบมือผมนะครับ นี่คืบมือผมนี่ผมนิ้วจุดดินนะครับ คือสูงกว่าคืบคืบเราแล้วเกือบจะทุกต้นเลยเนี่ยครับ กบไปครับ หลังจากที่เราพรวนดินเสร็จ เรากบโคนด้วยเครื่องกบโคนมันยังไม่ถึงต้นเต็มที่เนื่องจากว่าที่ผมที่ผมบอกคือว่าทำไมทำไมไม่สาดให้มันโดนโดนต้นจังๆไปเลยนี่ก็เนี่ยครับคือเหตุผลว่าต้นเรามันยังเล็ก เราเลยต้องใช้ทั้งเครื่อง เครื่องพรวนดินแล้วก็ใช้ทั้งแรงงานแต่ว่าแรงงานมันแค่นิดเดียวจริงๆเราไม่ได้ใช้มือหรอกครับผมก็ให้น้องเขาเอา เออจอบเอาเสียมเนี่ยครับเข้ามาลุยกันแต่นี่ผมทำคลิปคนเดียวนะครับผมก็เลยเออเหมือนกับว่าเรามากบให้ท่านดูลักษณะอย่างนี้ครับ ไม่ต้องไปสนใจใบล่างนี้เลยถ้าจริงๆแล้วเป็นผมผมจะเด็ดทิ้งไปก่อนแล้วด้วยเนี่ยครับ เด็ดทิ้งไปเลย นี่ครับพอเราเด็ดทิ้งไปเนี่ยเวลาเรา เวลาเรา เด็ดยอดถึงไม่ทราบครับว่ามันเป็นกี่ชั้น มันเป็นกี่ชั้นบางทีผม <laughs> ผมเลยบอกว่าการ การไปนับชั้นนับเชิญเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใส่ใจเดี๋ยวผมจะชี้จุด เป็นคลิปหน้านะครับติดตามกันต่อครับเป็นคลิปหน้าว่าจะเด็ดยอดตรงไหนโดยที่ไม่ต้องมองว่ามันกี่ชั้น คือพอเราเรากบโคนไปแล้วเนี่ยมันมัน มันใบชั้นเนี่ยมันหายไปหมดแล้ว นะครับ อย่าลืมนะครับเรื่องระบบน้ำเนี่ยก็สำคัญ น้ำนี่ในเมื่อต้นเรายังไม่ได้ถึงอายุ ยี่สิบ วันเนี่ยยังต้องรดน้ำอยู่ตลอดเวลายังต้องรดน้ำให้ชุ่มอยู่ตลอดเวลานี่ครับ อันนี้คือขาดฝนมาสองวันแล้วนะครับจากวันที่ผมมาคลิปที่แล้วนี่ฝนยังตกอยู่ แต่พอสองวันนี้ฝนหยุดแต่ว่าด้วยฝนที่ให้เรามางวดที่แล้วในสองสามวันติดแล้วก็ตกไม่ได้หนักมากครับ ให้ความชุ่มชื่นแต่ต้นไม้ของเรานี่สดชื่นมาก อายุผ่านไปสิบวันผมจะฉีดยาอะไรเนี่ยครับ ชุดเริ่มต้นที่ขายดีที่สุดนะครับผมทำมาเนี่ยคือชุดนี้ครับบางเกษตรกรบางท่านนะครับ เอ่อพูดกันตามตรงก็คืองบน้อยนะครับทุนน้อยใช้แค่ชุดนี้ชุดเดียวตั้งแต่เริ่มต้นยันจบเลย ตั้งแต่เริ่มต้นยันจบเลยนะครับก็ใช้แค่นี้ครับปลูก สองพัน ต้น ใช้ชุดนี้ชุดเดียว ลงทุนครั้งเดียวจบเลยนี่ครับประกอบด้วยเพียวหนึ่ง ซึ่งก็ถ้าท่านติดตามคลิปผมอยู่เสมอจะทราบว่าสามวันหรือห้าวันนี้ผมให้ฉีดเลยนะครับไม่มีการว่า ลีลาอะไรทั้งสิ้นนะครับสามวันห้าวันฉีดเลยครั้งแรก ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ เสริมด้วยแคลเซียมโบรอน แล้วนี่ครบอายุสิบวันนี่ครั้งหน้านี่ก็จะเป็นวันที่ครบรอบสิบสองวันผมจะให้ฉีดทั้งสามตัวนี้พร้อมกันเลยนะครับ เพียวหนึ่ง ใช้ยี่สิบซีซีครับต่อน้ำยี่สิบลิตร แคลเซียมโบรอนก็ใช้ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับส่วนเมอร์แพน ตัวนี้มันเป็นผงนะครับ ใช้สองช้อนโต๊ะนะครับ ผสมข้างนอกก่อนผสมในขวดน้ำแล้วก็เขย่าจนกว่าเขาละลายแล้วค่อยผสมรวมกันแล้วค่อยๆเทใส่ แล้วก็ผสมน้ำในแท้งแล้วค่อยเทใส่เครื่องฉีดยาเรานะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงพิเศษจริงๆเลยปกติผมจะขายอยู่ชุดละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทแต่ผมจะมีของแถมเพียงแค่อย่างเดียวคือให้ท่านเลือกระหว่างยาจับใบนะครับยาจับใบ นี่ครับคูซ่าตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นยาฆ่าแมลงหรือ อีไมเดอร์ตัวนี้นะครับปกติผมจะแถมแค่อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นช่วงนี้พิเศษเลยครับเป็นช่วงที่เออผมกำลังสร้างโรงเพาะต้นกล้าเกษตรล่ำซำนี่ครับ นั่นคือโรงเรือนที่มองเห็นไกลๆนะครับอันนี้คือสำนักงานโรงเพาะต้นกล้าของเรา นะครับ อีกไม่นานครับจะเสร็จสมบูรณ์นะครับแล้วก็จะให้ท่านใดมาเยี่ยมชมตามที่คลิปต่างๆที่ผม ให้ท่านดูมาโดยตลอดเวลานะครับ ฉลองนะครับ โรงเพาะ ต้นกล้าเกษตรล่ำซำกำลังจะเสร็จสมบูรณ์ ผมแถมให้ทั้งสองตัวเลย ในราคาเดิมเลยครับคือ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ได้ทั้งสามอย่างเลยได้ทั้งเพียวหนึ่ง แคลเซียมโบรอนเพียวหนึ่งขนาดหนึ่งลิตรนะครับแคลเซียมโบรอนขนาดหนึ่งลิตรมือแพนนี่ขนาดหนึ่งกิโลกรัมคือเป็นขวดใหญ่ถุงใหญ่ทั้งหมด แถมด้วยคูซ่านะครับหนึ่งขวดเป็นยาจับใบแล้วก็อีเบเดอร์หนึ่งซองนะครับ ปกติถ้าท่านซื้อแยกเนี่ยราคามันถึง สองพันสองร้อย บาทนะครับแต่ผมจัดโปรโมชั่นพิเศษช่วงนี้นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทถ้าผู้ใดสนใจนะครับ โทรหาผมโดยตรงหรือว่าเอ่อแอดไลน์มาสั่งได้เลยนะครับ ตลอดเดือนมิถุนายนนี้เลยนะครับราคานี้หมดเดือนมิถุนายนนี้จะมีโปรโมชั่นอะไรออกมาใหม่ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับ สำหรับเดือนมิถุนายนนี้ท่านรีบสั่งเลยนะครับ ตั้งแต่คลิปนี้ผมออกไปปุ๊บท่านสั่งได้เลยนะครับผม โรคที่ควรระวังในเบื้องต้นนี่ครับ ขนาดผมนี่ ดูแล ค่อนข้างดีเลยนะครับ ดูแลค่อนข้างดีเลยเราก็พยายามรู้ว่าเออฤดูนี้นะครับ อากาศร้อน แต่มีฝนด้วยเนี่ยอะไรมันจะมาก่อน เพลี้ยไฟนะครับเป็นโรคที่ระบาดในช่วงอากาศร้อนและมีความชื้นสูงต่อให้อากาศร้อนจัดๆนะครับแต่ว่าประเทศไทยเราเนี่ยคือในดินนี่เขามีความสะสมของความชื้นอยู่เพลี้ยไฟชอบ ซึ่งผมก็ยังไม่ไม่ได้ศึกษาท่องแท้ว่าเราจะ เราจะทำยังไงกับเพลี้ยไฟเขาชอบแบบไหนกันแน่ผมไม่ทราบแต่ผมรู้ว่ามันจะระบาดหนักช่วงนี้ครับ อาการของเพลี้ยไฟเบื้องต้นนะครับเนี่ยผมจะให้ดูต้นนี้ครับ ซึ่งเป็นต้นเป็นทางเดินเลยครับมองเห็นปุ๊บแต่ว่ามันมีเฉพาะล็อกนี้ครับเล็กๆจะเห็นชัดกว่าเพื่อน ท่านเห็นไหมครับใบเขามีความผุพองฮะบริเวณนี้ครับ แต่ต้นอื่นไม่เป็นนะครับต้นอื่นนี่ยังไม่ค่อยเป็นเนี่ยผมเห็นสังเกตต้นแรกแค่นี้ครับเนี่ยครับ นี่คืออาการของเพลี้ยไฟ อย่าประมาทเด็ดขาดครับ ระดับของเรานี่ดูแลอย่างดีครับฉีดยาต่างๆเพลี้ยไฟยังมา พรุ่งนี้ผมจะให้เขาฉีดเออเป็นไบโอโฟนนะครับ เออไม่ใช่ขอขออภัยครับ เออฉีดโปวาโดนะครับโปวาโดนี่เป็นยาปราบเพลี้ยไฟเบื้องต้น ที่มีคุณภาพค่อนข้างสูงมากเนี่ยครับ ขวดที่ผมโชว์อยู่ด้านหน้าบริเวณนี้นะครับ คือโปวาโดนะครับ ในกล่องหนึ่งก็จะมีสิบซองหนึ่งซอง ผสมน้ำยี่สิบซีซีนะครับ เอ่อผสมน้ำยี่สิบลิตร หนึ่งซองผสมน้ำยี่สิบลิตรฉีดพ่นฉีดประมาณตอนนี้ครับเนี่ยครับ แดดร่มลมตกเนี่ยครับฉีดประมาณตอนนี้เลย เนี่ยดีที่สุดเลยครับฉีดหรือว่าให้ดี เอ่อสามารถจ้างเด็กหรือว่าเด็กเราขยันหรือว่าเราฉีดเองนะครับยิ่งมืดยิ่งดี กลางคืนได้ก็ดีเลยแต่มันลำบากไปหน่อยผมจะให้เด็กฉีดประมาณเย็นๆช่วงนี้ครับเดี๋ยวน้องก็จะ ฉีดแล้วเพราะว่าผมต้องการแล้วก็ฉีดยาพวกนี้ครับครั้งแรกผมอยากให้ฉีดเพียงตัวเดียวเลยไม่ต้องไปผสมฮอร์โมนอะไรทั้งสิ้นฉีดเอ่อฉีดคายาฆ่าแมลงวันนี้ พรุ่งนี้เย็นก็ฉีดฮอร์โมนได้ ไม่จำเป็นว่าเออเราเพิ่งฉีดไปเมื่อวานวันนี้เราจะฉีดได้ไหม ยาอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากแนะนำมากๆเลยครับ โรคอีกชนิดหนึ่งก็คือโรคหนอนชอนใบ มีพี่คนหนึ่งเมื่อหลายหลายปีมากอ่ะเขาแนะนำผมว่ามีอยู่ตัวหนึ่งครับว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นปุ๋ยน้ำนะแต่ในตัวเขามียา หนอนชอนใบแล้วก็สร้างใบเขียวด้วยหนอนชอนใบพอได้กลิ่นตัวนี้มาแล้วก็ไม่ดีแล้วทำให้ต้นนี้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ด้วย ผมแนะนำเป็นตัวนี้ครับ นี่ครับฟอสซิทัลเอ็กต้าครับ ยาตัวนี้หาซื้อค่อนข้างยากนี่ครับ เป็นปุ๋ยเคมีสูตรน้ำนะครับ สูตรศูนย์ สามสิบ สิบแปด ตัวนี้เวลาผมฉีดไปแล้วเนี่ยหนอนชอนใบไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีเลย เนี่ยครับเป็นยาหนอนชอนใบเบื้องต้นผมใช้มาแล้วจริงๆแล้วมันได้ผลจริงๆแล้วใบนี่เขียวสดสวยขึ้นมาเลยด้วยเขาเป็นปุ๋ยอยู่ในตัวอยู่แล้วด้วยนะครับ ประกอบกับชุดนี้ครับ ฉีดรวมกันนี่โอ้โหต้นท่านจะสมบูรณ์แข็งแรง สุดๆเลย ฟอสนี่ครับฟอสซิทัลเอ็กต้านี่ขวดละหกร้อยบาท นะครับ จัดมาพร้อมกันเลยครับ จัดมาพร้อมกันเลยชุดนั้น หนึ่งพันแปดร้อย ชุดนี้หกร้อยบาทนะครับผมผมแถมให้ สองอย่างเลยเนี่ยครับ พอเราดูแลเขาดีครับทำตามขั้นตอนที่ถูกต้องครับเนี่ยต้นอายุสิบวันแต่สูงได้ขนาดเออผมว่ามันต้องมีเกือบเกือบ ยี่สิบ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเซนนะครับเอาโดยเฉลี่ยครับเราไม่เอาต้นที่มันสูงชะลูดกว่าชาวบ้านเขานะครับ หนึ่งก็คือเราเตรียมดินก็ ผมบอกจริงว่าชุดนี้ผมไม่ได้เตรียมดินดีมากเนื่องจาก ต้นกล้าที่เราลงมาปลูกเนี่ยเป็นต้นกล้าที่ลูกค้าท่านหนึ่งครับ เขาไม่พร้อม ผมไม่บอกว่าเขาไม่พร้อมเพราะอะไรคือพอเขาสั่งผมไปแล้วเขาไม่พร้อมที่จะรับ เขาเขาบอกว่าขอเวลาอีกห้าวันแล้วค่อยส่งนะพี่ยังไม่พร้อม พออีกห้าวัน เอ๊ะพี่เขาก็ยังติดต่อไม่ได้ยัง ไม่ไม่ไม่รับหรือยังไงผมก็รออีกสองวันก็กลายเป็นว่าผมยืดเยื้อไปถึงเจ็ดวัน ต้นกล้าอายุ ยาวไปถึงยี่สิบห้าวันพี่เขาก็รับสายโทรศัพท์ผมก็บอกว่าเขาไม่พร้อมที่จะปลูกต้องขอโทษน้องด้วยนะ ผมก็เลยเอางั้นผมก็ต้องเตรียมดินเพื่อจะปลูกเองเลยละเพราะว่าต้นกล้ามันค่อนข้างยาวอย่างที่ผมอธิบายฟังคือต้นกล้ามันอายุ ตอนนี้ผมตัดสินใจปลูกเองนี่คือยี่สิบห้าวันแต่กว่าจะได้ปลูกเนี่ยมันยาวไปถึงยี่สิบเจ็ดวันครับผมเตรียมดินเตรียมระบบน้ำอีกสองวันนะครับเพราะที่นี้เรามีอยู่แล้วผมตั้งใจจะปลูกอยู่แล้วเพียงแต่ว่า เรายังไม่ได้เตรียมอะไรมากมายปรากฏว่าต้นกล้ายี่สิบเจ็ดวัน แล้วก็เรามาปลูกก็ยังโอเคอยู่ตอนแรกผมก็หวั่นๆนะว่าต้นกล้ามันยาวเกินไปนี่คือพอต้นกล้ามันยาวมากมันแก่มากก็ต้องบำรุงให้หนักหน่อย น้ำเนี่ยต้องถึงครับน้ำต้องลดให้เพราะรากเขาแก่รากเขาจะไม่เดินเร็ว ถ้าใครได้ต้นกล้าที่ยาวนะครับอันดับแรกเลยคือต้อง เรื่องน้ำครับระบบน้ำต้องให้ดีเลยแล้วดินนะครับดินต้องให้ซุยมากๆเพราะเวลาต้นกล้าที่มันแก่แล้วเนี่ยรากเขาแข็งครับเขา เขาจะเดินช้ารากเขาจะเดินช้า ก็เหมือนคนเราอายุมากครับคนแก่มันจะไปเดินเร็วได้ไงคนแก่ก็ค่อยๆคลานไปเรื่อยๆครับแต่ถ้าเป็นต้นกล้าที่ต้นเล็ก ต้นสูงประมาณสิบเซนเนี่ยดูเหมือนอ่อนแอครับแต่พอไปลงดินต้นโตเร็วมากต้นโตเร็วมาก อันนี้ที่ท่านเห็นเขาสูงชะลูดเนี่ยเพราะว่าเขาสูงตั้งแต่ตอนอยู่ในในถาดแล้ว ถ้าบางคนที่บำรุงไม่ดีครับปลูกไปแล้วก็ไม่ค่อยได้ดูแลไม่ได้ฉีดยาอย่างที่ผมทำอยู่เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ผลขนาดนี้นะครับผมเพราะฉะนั้น ผมก็ยังแนะนำว่าปลูกนะครับ เอาต้นกล้าต้นที่มันมีอายุแค่ สิบห้าถึงสิบแปด วันจะดีที่สุด ต้นกล้าไม่ต้องใหญ่มากครับ ประมาณสูงประมาณเต็มที่ก็ สิบถึงสิบสอง เซนติเมตรก็โอเค รากให้เดินเยอะๆครับ เลือกต้นกล้าเลือกสายพันธุ์ให้ดีครับ ช่วงนี้ครับ ฤดูฝนแต่มีความร้อนมีความชื้นสูงนะครับ ผมก็แนะนำเป็นตัวนี้ครับ เอ่อเมล็ดพันธุ์หรือว่าต้นกล้านะครับ เป็นทองส้มนะครับล็อกโคพรีเมียมนะครับ ผมตั้งรหัสเขาไว้ที่ ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ เพื่อเพราะเป็นฤดูหนาวนี่ผมตั้งรหัสไว้ที่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ผมเพื่อความผมเอ่อแล้วก็เกษตรกรที่เป็นลูกค้าเรานี่จำง่าย ถ้าเป็นฤดูหนาว ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับ เป็นฤดูร้อนคือเออเป็นฤดู ฝนนี่ผมให้เป็น ศูนย์ศูนย์สอง นะครับผม มันก็ถ้าเป็นฤดูร้อนผมจะเป็นชื่อล็อกโคธรรมดา เป็นล็อกโคที่ไม่ต้องมีรหัสคือล็อกโคเลยนะครับ ตัวนี้เป็นล็อกโคพรีเมียมนะครับ เป็นล็อกโคพรีเมียม รหัส ศูนย์ศูนย์สอง ถ้าเป็นเหลืองไข่ก็เป็นเหลืองไข่ล็อกโค Yellow พรีเมียม ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับ ต้นกล้าดาวเรืองหรือฮอร์โมนต่างๆที่ผมเล่ามาให้ฟังเนี่ย ก็ ติดต่อตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้เลย นี่ครับ เป็นคลิปต่อเนื่องครับ ผมก็เลยมีเรื่องที่จะมาเล่าให้ท่านฟังนะน้อยมาก วันนี้ก็ได้แค่เรื่องว่าเออเราได้กบโคนแล้วนะครับ แล้วก็ได้ฉีดยาฮอร์โมนไปแล้วนะครับ มีโรคภัยไข้เจ็บตอนนี้ผมเห็นก็คือโรคเพลี้ยไฟที่เริ่มมาก็จะฉีดยาป้องกันไป แล้วท่านมาดูผลงานอีกครับ อีกสองวันครับ ผมจะมาถ่ายทำให้ดูตอนที่ฉีดยาไปแล้ว แล้วก็ เอออีกอย่างนึงครับ พออายุครบสิบวันเนี่ย อีกสองวันนี้ผมจะใส่ปุ๋ยนะครับ เป็นสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้า แล้วเดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการใส่ปุ๋ยอะไรให้ท่านให้ท่านดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในอีกสองวันข้างหน้า ผมทำคลิปมาสิบกว่านาทีนี่คือดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์ลงไปแล้วดวงจันทร์ขึ้นมาแทน <laughs> โอเคครับ สำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ แล้วก็ สนับสนุนกันนะครับ ดูคลิปไปเรื่อยๆ แล้วท่านจะเป็นจากมือใหม่นะครับ จะเป็นเซียนปลูกดาวเรือง ปลูกดาวเรืองให้ร่ำรวยก็ทำได้ครับ มีรายได้เดือนละแสนก็เยอะไปนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับสำหรับผู้ติดตามคลิปนี้ครับผม